การอัปเกรดครั้งใหญ่สุดของ Bitcoin นะครับ คือ Taproot นั่นเอง เตรียมมาพร้อมกับการทำสัญญา Smart Contract เป็นครั้งแรกที่ Bitcoin จะมี Smart Contract เป็นของตัวเอง ฉะนั้นเนื้อหาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon นะครับ เนื่องจากการอัปเกรดครั้งใหญ่สุดในเดือนพฤศจิกายน ที่ Bitcoin จะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งชื่อ Taproot นะครับ เตรียมมาพร้อมกับการทำสัญญา Smart Contract ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เราต้องไปรับชมตัวข่าวด้วยกัน โดยในตัวข่าวนะครับ เขาบอกว่าหลังจากที่มีการพัฒนาหลายปีตัวอัปเกรดของ Taproot นะครับที่หลายคนอ่ะรอคอยมานานก็พร้อมแล้วที่จะใช้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยการอัปเกรดของ Taproot ของ Bitcoin จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกรรม เพิ่มความเป็นส่วนตัว และเปิดแพลตฟอร์มสัญญาณ Smart Contract นะครับบนเครือข่าย ซึ่งจะช่วยให้ Bitcoin ปักธงเข้าสู่เวทีการแข่งขันในโลกของ DeFi กับเครือข่ายตัวอื่น อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าดีหรือเปล่านะครับเราต้องไว้ว่ากันต่อไปนะครับ แพลตฟอร์มสัญญา Smart Contract ของ Bitcoin นะครับ หลังได้มีการสนับสนุนจากนักขุดที่มีส่วนร่วมบนเครือข่าย ในที่สุด Bitcoin สกุลเงินดิจิตอลเบอร์หนึ่งของโลก พร้อมกับการอัปเกรดครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบ สี่ ปี และ Taproot นะครับ ก็เป็นหนึ่งในการอัปเกรดผู้คนคาดหวังนะครับที่สุดสำหรับเครือข่ายของ Bitcoin นับตั้งแต่เปิดตัวการอัปเกรดของ SegWit นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ฉะนั้นการอัปเกรด Taproot จะมาพร้อมกับการอัปเกรดลายเส้นของ Schnorr นะครับ การเพิ่มความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย รวมถึงฟีเจอร์ในการปรับขนาดให้เหมาะสมกับเครือข่าย และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการอัปเกรด Taproot นะครับ ที่จะช่วยเพิ่ม ล็อกนะครับ หรือบล็อกนะครับ เป็นศักยภาพให้บล็อกเชนน่ะเพื่อรองรับสัญญาณ Smart Contract ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่พลิกเกมในเครือข่ายของ Bitcoin นะครับ ให้การสนับสนุนระบบนิเวศ DeFi ที่เฟื่องฟู ฉะนั้นเป็นการทราบกันดีว่าโปรเจกต์ DeFi ส่วนใหญ่ ล้วนถูกสร้างมาบนเครือข่ายของ Ethereum เนื่องจากปัจจุบันเครือข่ายของ Bitcoin ยังไม่พร้อมที่จะรองรับความต้องการพัฒนาของ DApp ที่จะนำพา DeFi เข้ามาสู่เครือข่ายได้นะครับ แต่ด้วยการเปิดใช้งานของ อาร์ เอส เค นะครับ ที่กำลังจะมาถึงมันจะเป็นการปลดล็อกนะครับ เครือข่ายของบล็อกเชนเพื่อจะรองรับ Smart Contract ซึ่งโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากเครือข่าย Bitcoin สำหรับการสร้างระบบนิเวศ DeFi อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาระบบนิเวศของ อาร์ เอส เค ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เผยเห็นถึงความจริงที่ว่ามีความต้องการในเทคโนโลยีบน DeFi บนเครือข่ายของ Bitcoin และในที่สุดสถานะ Bitcoin ก็ถูกเปลี่ยนจากสินทรัพย์ที่เก็งกำไรกลายเป็นใช้งานได้จริง นับตั้งแต่เป็นตัวแรกที่เปิดมาในปี สองพันเก้า ทางนี้แพลตฟอร์ม อาร์ เอส เค จะช่วยพัฒนาและทำงานให้กับ Bitcoin อีกทั้งช่วยเพิ่มการรองรับสัญญาณ Smart Contract และการชำระเงินทันที และความสามารถในการปรับขนาดในระดับที่สูงขึ้นอีกด้วย เครือข่าย อาร์ เอส เค นะครับ จะรวมฟีเจอร์ที่ดีที่สุดของ Ethereum และ Bitcoin เข้าไว้ด้วยกัน ดังนั้นนักพัฒนาจะสามารถโยกย้าย DApp ที่อยู่ระหว่างเชนได้อย่างง่ายดายนะครับ ปลอดภัยและมีความโปร่งใสนั่นเอง ปัจจุบันการเปิดใช้งานสัญญาณ Smart Contract บนเครือข่ายของบล็อกเชน Bitcoin นะครับ นั้นถือยังคงมีต้นทุนค่าธรรมเนียมที่ราคาแพง และเป็นธุรกรรมที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานนะครับ เพราะมันยังเป็น Proof of Work อยู่นั่นเอง แต่ด้วยการอัปเกรดของ Taproot นะครับ จะมาถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ เครือข่าย Bitcoin จะสามารถปรับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายและปริมาณในการทำธุรกรรมที่ครอบคลุมได้อย่างมากขึ้น หนึ่งในประโยชน์ที่สำคัญนะครับของการอัปเกรด Taproot นั่นก็คือมันจะช่วยให้ค่าธรรมเนียมในการธุรกรรมถูกปรับลดลงอย่างมาก แม้ว่าฟีเจอร์ตัวอื่นๆ เช่นความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยประโยชน์ความพอเพียงต่อชุมชน Bitcoin แล้วก็ตาม ฉะนั้น Bitcoin จะเป็นอย่างไรต่อ คนบางกลุ่มจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยเข้ามาเริ่มที่จะเป็น อ่า Smart Contract หรือ DeFi มากขึ้น ฉะนั้นมันจะไม่เบนเข็มหรือไม่เบนทิศตั้งแต่ซาโตชิ นากาโมโตะได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกจริงหรือเปล่า ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ต้องวัดใจเหมือนกันว่า Bitcoin จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งสัญญาณว่า ลาตินอเมริกานะครับและประเทศอื่นๆอย่างประเทศบางประเทศแล้วนะครับก็ยังยินดีนะครับที่จะใช้ Bitcoin เพื่อใช้ในการชำระเงินนะครับฉะนั้นตัวตัวไอ้ Taproot เนี่ยมันจะช่วยอย่างหนึ่งนะครับในการขุดและก็สร้าง Smart Contract ที่เป็นของตัวเองเพื่อจะสามารถที่จะให้คนเข้าถึงในการใช้ Bitcoin ในประจำวันในการชำระเงินเป็นหลักก่อนนะครับฉะนั้นเราก็ต้องดูการพัฒนาต่อไปแต่คนก็ต้องการมากขึ้นแล้วแหละนะครับอย่างประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับก็เตรียมรองรับตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าเทคโนโลยีนี้คงจะมีประโยชน์กับประเทศเอลซัลวาดอร์หรือว่าในลาตินอเมริกาอีกหลายประเทศเลยนะครับฉะนั้นเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับว่า Bitcoin นะครับจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอกันนะครับและเราหวังว่าจะเริ่มมีการใช้มากขึ้นอย่างสเปนนะครับที่ผมติดตามข่าวอยู่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะสนใจในการใช้ Bitcoin เนี่ยเป็นการ ช่วยในการชำระหนี้นะครับต่างๆได้เหมือนกันนะครับก็ยุโรปก็เริ่มใช้นะครับสเปนเริ่มสนใจแล้วเอลซัลวาดอร์ก็เริ่มสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการใช้อย่างแพร่หลายแล้วก็ปารากวัยแล้วก็เม็กซิโกบราซิลและประเทศอื่นๆอีกมากมายนะครับเริ่มที่จะมีการเคลื่อนไหวเพียงแต่เทคโนโลยีต้องตอบจริงๆว่ายังไม่ถึงนะครับยังไม่ได้เกิดยังไม่ถึงเวลานะครับที่ Bitcoin เนี่ยจะกลายเป็นเงินสกุลหนึ่งของโลกนี้ ได้จริงหรือเปล่าเราก็ต้องไปหาคำตอบในปีปีต่อไปต่อไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดปุ่มติดตามนะครับและสำหรับวันนี้ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะใน Line กลุ่มนะครับก็จะเป็น กลุ่มที่ไว้สำหรับพูดคุยกันนะครับเราก็วางแผนการลงทุนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็จะมีผู้รู้คอยตอบคำถามในนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะสามารถ รับมือนะครับกับสภาพการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงนั้นก็คือโควิดสายพันธุ์เดลต้านี่เองทำให้การทำธุรกิจการใช้เงินการถือเงินการทำธุรกิจก็เปลี่ยนไปในโลกของออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับแทบจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ถ้าเป็นอีคอมเมิร์ซก็ทำได้ยากแล้วนะครับต้องออนไลน์ pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านเราก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราสองสปอนเซอร์ด้วยกันคือแพลตฟอร์ม Copycat และแพลตฟอร์ม Onson นะครับ Onson เป็นการที่ท่านเข้าไปซื้อ robot นะครับ robot ต่างๆเพื่อจะ เก็บเงินนะครับซื้อ robot แล้วท่านก็จะได้รับเงินปันผลตามที่บริษัทกำหนดและก็ Copycat นะครับก็เป็น Business Model ที่มีหลายอย่างมากเลยนะครับแต่งานหลักของมันนะครับก็คือ Copy Trade นั่นเองคือเข้าไปเทรดนะครับแล้วก็เก็งกำไรกันนะครับใน Master Trade หาคนเก่งๆนะครับที่เป็น Master Trade นะ Master Trader ได้นะครับแล้วก็ลงทุนไปด้วยกับเขานะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่แตกต่างกันจาก Master ธรรมดาเราก็ว่ากันอีกทีแต่สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่าช่องของเรานะครับจะทำให้ Bitcoin Go to the moon ไปด้วยกันและช่องของเรานะครับพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon เหมือนกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ